เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เครดิตเยอะ รีวิวเยอะ ซื้อขายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม ห้าหมื่น คน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะอัปเดตกิจกรรมนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเกี่ยวกับ ROV ครบรอบ สี่ ปีนั่นเองนะครับจะทำให้รู้ว่าเสียงของเรานะครับผมนะมีความหมายนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึงแค่ สองร้อย ไลค์ก็พอแล้วนะครับผมนะก็ดีใจมากๆแล้วนะครับผมอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคนะครับผมนะวันนี้ก่อนที่จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับผมนะก็คือตอนนี้นะครับผมนะเปิดตัวทีม Light แล้วก็ทีม Shadow ที่ผมบอกไปเนาะก็จะมีทีมแบบว่าพวกพี่กิตงายแล้วก็กายหงิดนะครับจะอยู่คนละทีมกันเนาะตอนนี้นะครับวิธีการนะครับที่เราจะได้รับนะครับได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็คือคุณคือคนสำคัญนะครับเข้าร่วมทีมที่ใช่แล้วไปคว้าชัยด้วยกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะพอนี้เสร็จใช่ไหมวิธีการเล่นนะครับเลือกทีมที่คุณชอบนะครับเล่นในโหมด ห้า วี ห้า นะครับหรือจัดอันดับนะครับย้ำนะครับว่าสองโหมดเลยเนาะไม่โหมดว่าโหมด ห้า วี ห้า ธรรมดาแบบว่าโหมดทั่วไปอ่ะเออแล้วก็โหมดจัดอันดับนะครับเพื่อสะสมเหรียญพลังแห่งให้ทีมของคุณนะครับทีมที่มีเหรียญพลังมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะครับและได้รับสกินระดับ limited ยกเซิร์ฟนะครับผมเนาะก็คือยกทีมอ่ะเออไม่ได้ยกเซิร์ฟนะยกทีมเออก็สกิน limited นะครับผมนะก็จะมีอย่างตัวนี้เนาะที่ดูก็จะมีมาจ้านะครับผม มีมอทอสนะครับผมนะมีเซลฟิตเนาะมีเวเลสนะครับมีอลิสนะครับเฟรี่เทลอลิสนะครับผมแล้วก็ต้มยำกุ้งกาลีนะครับแล้วก็เชลเดอร์ยีน่านะครับแล้วก็ล็อกซี่นะครับแล้วก็นูโดซูก้านั่นเองนะครับผมนะก็แจกเยอะกว่าเดิมนะครับบอกเลยว่าโคตรดีนะทุกคนแต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปนะครับสำหรับทีมที่แพ้นะครับผมนะทีมที่แพ้ก็จะได้จะน่าจะได้สกินระดับ Heroic นะครับผมนะก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีอย่างเช่นเพต้านะครับซีเนียลนะครับผมนะเคสอิฟเน็ตอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ยังถือว่าได้รับสกินทั้งสองทีมนะครับแต่ว่าสกินที่แต่ว่าทีมที่จะชนะจะได้สกินระดับ limited นะครับสกินที่แบบว่าทีมที่แพ้จะได้เป็นสกินระดับ Heroic นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมนี้เนาะก็ถือว่าเราจะได้แบบว่าเราจะได้ได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่ได้ดีมากกว่านั่นเองนะครับผม ก็ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นเออ skin สีจ้าบนั่นเองนะครับผมนะก็ได้อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะก็คือนี่ balance พลังสีนั่นเองนะครับเป็น skin ของเออเขาเรียกไง skin ของไวเลตแล้วก็ skin ของแวนนะครับเกี่ยวกับเพนบอลนั่นเองเออใครอยากให้ผมลองเล่นกิจกรรมนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ตอนแรกผมขอสองร้อยไลค์สำหรับคลิปนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมลองเล่นกิจกรรมนี้ขอสามร้อยห้าสิบไลค์ได้หรือเปล่านะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะก็เพื่อนๆช่วยกดไลค์นะครับจะได้รู้ว่าเออมันออกยากยังไงออกง่ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมนี้เนาะใครอยากให้ผมลองเล่นดูนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยนะครับผมเนาะโอเคนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะก็คือตอนนี้นะครับก็การันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮีโร่ใหม่ที่เขาจะแจกนะครับก็คือลอริออนนั่นเองนะครับผมนะก็คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับแจกฮีโร่ใหม่ฟรีนะครับผมนะและขอย้ำนะครับว่าเขาแจกแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ login วันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็จะไม่ได้ฮีโร่ใหม่ตัวนี้นะครับผมนะก็จะต้องไปซื้อเองหรือว่าแบบไปเติมซื้อเองซื้อเก็บเหรียญเองอะไรประมาณนี้ใครอยากได้ฟรีนะครับผมนะก็เพียงนะครับ login แค่วันที่สามสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็คือกิจกรรมเริ่มแล้วนะครับผมนะไอดอลนั่นเองนะครับผมนะก็เป็น skin ของไอดอลเออใครอยากให้ skin ตัวไหนนะครับอยู่เป็นโหมดไอดอลนะครับผมนะสามารถเข้าไปร่วมโหวตได้นั่นเองนะครับผมนะก็จะอยู่ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมนะ ROV เนาะก็มีการแจกโค้ดนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเมื่อวานนี้เนาะที่แบบมีคนบอกว่าโค้ดมันเด้งขึ้นมาแล้วจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าโค้ดมีอะไรกันบ้างนะครับประมาณนี้นะครับกดยืนยันไปผมปุ๊บเรียบร้อยนะครับแลกโค้ดสำเร็จนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าได้อะไรกันหรือเปล่านะครับผมนี่มาแล้วนะครับผมนะเป็นกล่องช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นเองนะครับเปิดเพื่อลุ้นรับฮีโร่ถาวรเนาะก็จะมีแอตทิกนะครับแล้วก็มี skin ของแอตทิกนั่นแหละทุกคนโอเคไปกันครับผมลองเปิดดูนะครับไม่รู้ว่าโอ้โหได้เป็นเพชรมาห้าสิบเก้าเพชรนะครับใครที่ได้อะไรไปก็อย่าลืมลองคอมเมนต์กันได้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับผมถือว่าอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับเกี่ยวกับตอนนี้เลยนะครับและเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับมาดูนะครับผมนะคือตอนนี้ ROV นะครับได้เปิดโพสต์ขึ้นมานะครับว่าอยากได้อะไรในเกม ROV นะครับขอให้ขอเลยเราจะทำให้เป็นจริงนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นการฉลองสี่ปีใช่ไหมทุกคนแค่ทุกคนนะครับผมนะทุกคนที่ดูช่องผมหรือว่าทุกคนที่เล่นเกม ROV เอออยากได้อะไรนะครับลองไปโพสต์ดูนะครับกติกาเนาะก็คือแชร์โพสต์นี้นะครับเป็นสาธารณะพร้อมเขียนข้อความของคุณนะครับและติด แฮชแท็ก ROV สี่ ever แล้วแล้วก็แฮชแท็กเพราะเธอคือคนสำคัญนะครับในโพสต์ของคุณที่แชร์ออกไปต้องบอกเห็นว่าเพราะอะไรถึงขอสิ่งนี้นะครับสี่เหตุผลที่โดนใจทีมงานคำขอคุณจะกลายเป็นจริงนะครับคือสี่เหตุผลเลยนะทุกคนคือแบบเขาแจกเยอะมากๆนะครับผมนะการติดการตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สุดอันนี้ผมไม่รู้ว่าทีมงานอ่ะเออจะแบบจะงกหรือเปล่านะครับอันนี้พูดตามตรงนะว่าแบบจะงกหรือเปล่าแจกของที่ถูกๆหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่ว่าใครที่อยากได้นะครับผมนะก็ลองไปขอดูนะครับและตอนนี้นะครับก็นี่นะครับผมนะ skin ที่เขาเปิดเผยขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็น skin ของ ลอเรียวนะครับ Ultimate นั่นเองนะครับและในโพสต์นะครับผมนะก็มีคนขอแบบว่าสกินลอเรียว Ultimate ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้หรืออยากได้สกินตัวไหนอยากได้กิจกรรมไหนนะครับผมลองไปขอดูนะครับขอที่มันเป็นไปได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้สกินลอเรียว Ultimate นะครับก็จะมาแรงหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าเออเขาก็แบบเปิดรูปมาอย่างนี้แล้วเนาะคนก็แบบอาจจะคิดอะไรไม่ออกก็เอาเป็นสกินตัวนี้ไปนะครับใครอยากได้ตัวไหนลองไปขอดูนะครับผมเพราะว่าหนึ่งในการขอเพื่อนๆดอกถ้าเกิดสมมติว่ามันโดนใจนะครับอาจจะมาถูกทำให้แบบเป็นการแจกได้ฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็สำหรับใครที่อยากได้อะไรก็ลองไปขอดูนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะตอนนี้ตารางก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็จะอยู่ตรงไหนวะนี่นะครับผมนี่ สามสิบเอ็ด ตุลาฉลองครบรอบสี่ปีนะครับผมนี่เขาก็แยกย่อยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็ วันแรกนะครับคือกิจกรรมแรกเนาะหนึ่งนะครับคือกิจกรรมรวมพลังนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็น่าจะมีการเกิดขึ้นแล้วแหละทุกคนก็คือไอ้ตรงเนี้ยอยู่ไหนว่ารวมพลังอ่ะไปไหนแล้ววะ นี่นะครับผมนะก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะได้เป็นอีโมจินั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับผมนะก็คือล็อกอินสิบวันรับ รับสกินเอ่อเอนโซฟรีถาวรนะครับสกินนี้ก็จะมาจะล็อกอินได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ห้านั่นเองนะครับก็ตอนนี้ยังไม่มานะครับผมถ้าเกิดมาแล้วเพื่อนๆก็แค่ล็อกอินแค่สิบวันเท่านั้นนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับก็คือโหมด Color Case นะครับผมนะ Color Class Class Chase อะไรประมาณนี้เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโหมดนี้เป็นโหมดอะไรใครอยากรู้ก็ลองไปรอกิจกรรมมันมานะครับมาพร้อมกันในวันที่ยี่สิบสามนั่นเองนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่สี่นะครับผมก็คือล็อกอินรับกรอบโปรไฟล์นะครับกรอบโปรไฟล์นี้น่าจะเป็นฉลองเออครบรอบสี่ปีนะทุกคนแต่มองดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็จะมาในวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็คือภารกิจที่ห้านะครับผมนะก็คือล็อกอินรับฮีโร่ฟรีนะครับผมนะก็วันที่สามสิบเอ็ดเนาะก็คือวันเดียวเท่านั้นนะครับฮีโร่ที่เราจะได้นะครับก็คือลอรีออนนั่นเองนะครับเป็น mage ตัวสีฟ้าๆนะคนเออแล้วก็ต่อมานะครับภารกิจที่หกนะครับผมนะก็คือโหมดใหม่นะครับ Challenge of World นั่นเองนะครับผมนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับผมนะก็ต้องรอติดตามเนาะในวันที่สามสิบเอ็ดเหมือนกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเอ้ยวันที่เจ็ดก่อนเออล็อกอินรับนี่นะครับผมนะเขาให้ได้บอกไปแล้วเห็นไหมทุกคนคือ ล็อกอินรับสกิน limited ฟรีนะครับผมเนาะก็สกิน limited นี้ก็น่าจะไม่ใช่สกินที่เป็นการแข่งขันของนักรบนะครับนักรบทมิฬอะไรงั้นเพราะว่านักรบทมิฬเราจะไม่สามารถได้การยกเซิร์ฟใช่ไหมทุกคนแต่ว่าอันนี้เขาเขียนไว้แล้วเนาะว่าว่า <laughs> ล็อกอินรับสกิน limited นะครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามเนาะซึ่งสกิน limited ตรงเนี้ยเขายังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าจะเป็นสกินอะไรนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะไม่ใช่สกินที่แบบเคยแบบว่าที่จะมาแจกในเออเขาเรียกไงเอามาแจกในการแข่งขันนักรบแห่งทมิฬแห่งแสงอะไรงั้นผมมองว่าน่าจะไม่ใช่ตรงนั้นนะครับอาจจะเป็นสกิน limited ตัวใหม่นะครับที่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนั่นเองนะครับแต่ที่ผมมองมองอยู่ก็น่าจะเป็นสกินของยีน่านะครับผมแต่ว่าก็ต้องรอทาง จี เอ็ม เขาเปิดเผยข้อมูลมาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็อันที่แปดนะครับอันสุดท้ายเนาะก็คือเล่นฟรีทุกโหมดทุกฮีโร่นะครับก็ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่หนึ่งนะครับฮีโร่นี้ก็ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเล่นได้แค่โหมดทั่วไปนะครับ โหมดจัดอันดับก็น่าจะเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะสิ่งที่ผมพูดไปอาจจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ